สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้วครับ มื้อนี้มื้อนี้มาชมบรรยากาศกลางทุ่งนา ตามวิถีปลาสายเปลูกชาวนา มายามเย็นมาชมรวงข้าวสวยๆ นี่กำลังเม็ดกำลังเต็ม กำลังเต็มกำลังเขียวแต่ยังไม่แก่เท่าไหร่พร้อมสายลมพัดผ่านเย็นๆมาร้องเพลงบรรเลงเพื่อความสุข เพื่อความหรรษาไปด้วยกัน ยามตะวันยามเย็นมื้อนี้ โดยปลาสายเปขับร้องทำนองเพราะๆตามแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเราครับ จัดกันไปเลย ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากกันไปละเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าวเห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสาและเราใจเราสตอน ทุ่งนาแดนนี้คนไร้ไทยทำสองมือข้าเคยหวานดำเมื่อยามคนทำนาก่อนแต่มาปีนี้ฤดีข้าแสนจะสะท้อนเพราะมาไรคู่กอดเคียงบอนดีไงเรานอนรับกำ ว้าวรอยไทยเอ่ยข้าเคยไทยทาเดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจา ฝากให้เป็นรอยไทยช้างเก็บรอยไทยใหม่ ทิ้งรอยไทยเก่าละกัน โอ้ขายขายบ้างไม่ชอบเมื่อยอมไม่รอยไทยแปร ปีคงได้ปีนานข้าเองเหลือจะทานเพราะมันแสนสุดจะแก่ หมดกำลังใจแล้วเรียมไอ้ข้าคงตายแน่จะใจไปอีกก็ความแท้เพราะรอยมันแปรเสียแล้วเรียมมือ ฟังผิดบ้างร้องผิดบ้างก็ช่วยกันฟังกันชมตามแบบวิถี อีสานลูกชาวนานะครับปลาสายเปย์ ว้าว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  ว้าว สุดจะแก่ หมดกำลังใจแล้ว เหลี่ยมเอ้ยข้าคงตายแน่จะถอยไปอีกบอกว่านาก็รอยมันแผลแซ่บเหลี่ยมเอ้ย โบกมืออำลาด้วยดอกหญ้าคอมมิวนิสต์สีสวยงดงาม ขอให้มีความสุขความสดชื่นครับ กลางทุ่งนา มาชมข้าวชมรวงข้าว บรรยากาศของวิถีชาวนา ในบรรยากาศยามเย็น ลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็น ผ่อนสบาย มาพร้อมร้องเพลงเพลิดเพลินไปด้วยกันกับชมทุ่งครับ จวดจวด เฮ งา